แล้วน้องคนนี้เขาก็จะเป็นเนื้อ tint แบบใหม่นะปึ้งอู้ ถูกดีมากเลยอะไม่ส้มไปไม่น้ำตาลไปนึกว่าสีทาบ้าน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ JK ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็คือตามปกคลิปเลยเดี๋ยวนี้เราก็จะมารีวิว To Make Me Water Tint ทั้งหมด 14 สีนะคะ หรือว่า tint รุ่นใหม่ที่มีคุณตู่ Soundtiss เป็นโมเดลนั่นเองบอกเลยว่ารุ่นนี้คือแซ่บลืมแน่นอน คือรุ่นเนี้ยทางแบรนด์เขามีการซุ่มพัฒนามากว่าเกือบ 2 ปีเลยนะคะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าเราอะได้ลองใช้หลายวันแล้วแล้วชอบมากๆรู้สึกว่ารุ่นเนี้ยฉันจะต้องหาเวลามานั่งรีวิวให้ได้ และจะมารีวิวให้ครบทุกสีเหมือนว่าจะมีคนรออยู่นะคะ ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เราก่อนคนหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเข้ามาเจอกันครั้งแรกยังไม่ได้กด subscribe ช่องเราก็อย่าลืมกด subscribe ทางเราด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย go go โอเคทุกคนก็เดี๋ยวขอเริ่มตั้งแต่ packaging ก่อนเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคอลเลกชันนี้เขามีการปรับ packaging ใหม่แล้วก็ขึ้นโมใหม่แบบนี้นะคะ ทุกคนคือแท่งน่ารักมากตรงฝาเขาจะเป็นเลข 4 นะคะ เป็นโลโก้ใหม่ 4U2 แล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ยจะเขียนชื่อรุ่นนะคะ แล้วก็ด้านใต้ก็จะมีบอกเบอร์แล้วก็ชื่อสีเหมือนเดิมคือ applicator ก็จะเป็นจิ้มจุ่มแบบนี้ แล้วน้องคนนี้เขาก็จะเป็นเนื้อ tint แบบใหม่นะคะ คือเป็นเนื้อ tint แบบ emulsion มีความผสานระหว่าง oil base กับ water base อยู่ด้วยกันทุกคน pigment เขาจะไม่ได้สีชัดมากนะคะ แต่ว่ายิ่งทาจะยิ่งให้ความฉ่ำ คือเป็น texture ที่รอคอยจาก 4U2 มากเลยแบบทั้งความวาวแล้วก็ความฉ่ำในคราวเดียวกันทุกฉันไปเอาทิชชู่เปียกมาเดี๋ยวใช้ทุกคนดู คือตัวนี้เขาจะมีตัวใช้ Fix Tint ที่จะนะคะ จะเป็นนวัตกรรมที่ช่วยล็อก stain ให้สีแน่น แล้วก็ให้ความฉ่ำวาวตลอด ทีมีด้วยกันทั้งหมด 14 เฉดสีเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสวอชแล้วก็รีวิวกันให้ดูทุกสีแบบจุกๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ศูนย์ขอเริ่มเลยกันที่เบอร์ 01 นะคะ นูส้มพีชละมุนสวยมาก แกคือเนื้อรุ่นนี้แบบดีมากอะชัดฉ่ำสวยแล้วเนื้อเบาสบายปากเหมือนไม่ได้ทาทุกคน จากปากแห้งเหือดเมื่อกี้ก็คือแบบมีความอิ่มฟูน้ำกลิ้งขึ้นมาเลยนะคะ เป็นสีที่แบบดูธรรมชาติแต่ให้ความสวยละมุน สีนี้คือน่ารักเลยเป็นส้มพีชละมุนที่ทาแล้วแบบหน้าไม่ลอย stain แน่นมากอะทุกคน คือเราจะสวอตครบ14ต่อมาเบอร์ 2 สี Uncommon นะคะทุกคนแพ็กเกจแบบน่ารักจริงๆอะพีชส้มสดใส น่ารัก coral แบบสไตล์สาวเกาหลี แล้วรุ่นนี้เขาก็ยังใส่บำรุงมาแบบแน่นๆนะคะ มีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำตลอดทั้งวัน และอย่างที่เราสังเกตเนื้อ tint แบบเนี้ยมันจะมีความคราบขาวเวลาทา layer กันใช่ป่ะแต่ว่าตัวเนี้ยไม่เป็นนะทุกคนเนียน smooth แล้วก็ไม่ตกร่อง แล้วก็แบบเรารู้สึกว่ารุ่นนี้ยิ่งทายิ่งฉ่ำนะคะใครอยากได้สีแน่นๆก็คือทาย้ำๆแบบนี้ไปได้เลย ไม่เหนียวปากไม่หนักปากเลย สีนี้จะเป็นความส้มพีชน่ารักสดใสสไตล์สาวเกาหลีเลยทุกคนคือน่ารักมาก เบอร์ 3 Hot and Humid นะคะ สีนี้จะมีความแบบตุนๆน้ำตาลน้ำตาลขึ้นมาเลย คือสีโทนเนี้ยมันกลับมาแบบมาแรงอีกแล้วอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอู้ นี่เห็นไหมส้มน้ำตาลสวยเซ็กซี่สายฝอ สีนี้คือเป็นส้มน้ำตาลที่แบบดีมากเลยอะไม่ส้มไปไม่น้ำตาลไป คือทาออกมาแล้วแบบลุคสวยแพงดู luxu มี เบอร์4 The Boss Man นะคะ สีนี้จะมีความน้ำตาลอมส้มขึ้นมาอีกนะคะ มีความน้ำตาลแบบน้ำตาลโคลาสีนี้คือแบบเป็นโทนน้ำตาลโคคาโคล่าเลยทุกใครที่แบบว่าเป็นสาวแซ่บตัวแม่ตัวมัมเอาพูดตรงๆนะเป็นลิปที่แบบไม่ต้องมีเทคนิคอะไรก็ทาสวยต่อให้แกจะเป็นมือใหม่ไม่ได้แต่งหน้ามือโปรก็สามารถทาลิปรุ่นนี้สวยได้แบบเลย น้ำตาลโคลาแบบตัวแม่ตัวมัมสุดๆ ต่อมาเบอร์ 5 นะคะ สี Sea and Sun สีเนี้ยเป็นสีที่เราทำมินิรีวิวไปแล้วชอบมากๆ ชมพูน้ำตาลนวลนัว look แบบ clean girl make ชมพูน้ำตาลที่นัวสีนี้คือนัวมากเหมือนผสมผงชูมาอีก 10 ถุงนัวมากแล้วพอมันเป็นเนื้อฉ่ำมันสวยมาก ชมพูน้ำตาลนัวนัวกันตายใครทาก็รอดแล้วก็ให้ลุคที่แบบ feel clean girl makeup แบบสวยมากๆ ชอบสีนี้มากๆเลยอะ ขอติดดาวให้ก่อนเลยว่าเป็น favorite จะเริ่มมีความเป็นโทนชมพูน่ารักน่ารักขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้คือเบอร์ 6 สี Daily Dew นะคะ ชมพูม่วงที่รักแน่นอน ปึ้งอู้ ทุกคนสีนี้คือน่ารักมาก เป็นความแบบชมพูม่วงละมุน นิดๆดูมีเสน่ห์สุดๆ คือมันไม่ชมพูจ๋าไม่หวานเลี่ยนมีความอมม่วงๆแบบให้ลุคที่แบบดูเป็นสาวน่ารักมีเสน่ห์ดูน่าค้นหา มาต่อกันแบบไวๆกับเบอร์ 7 สี Rainy Day นะคะ สีนี้จะมีแบบสีนี้จะเป็นโทนอมแดงขึ้นมาแหละชมพูแดงเบอร์รี่เลยทุกคน เป็นโทนแบบแกสีนี้คือสวยมาก อันนี้คือเราทานิดเดียวนะทุกคน แล้วก็เมมๆคือได้ปากแดงเหมือนแบบไปจิบไวน์มาแกสวยมาก สวยจึ้งแบบขับผิวสุดๆ ทุกคนดูนะ ยิ่งสีเข้มอะ stain ยิ่งแน่นมากๆ ต่อมาเบอร์ 8 สี After Shower ยังไงอะสวอตตรงไหนต่อดีอะสีนี้คือน่ารักมาก เป็นแบบความชมพูนมสีนี้คือเป็นความชมพูนมสวยสะอาด คือทาแล้วเหมือนเป็นคนอาบน้ำวันละ10 รอบ ดูน่ารักละมุนลูกคุณดูสวยสะอาดมาก สีนี้จะเริ่ม up มาเป็นโทนแบบชมพูน่ารักสดใส ปึ้งอู้สีนี้คือมีความน่ารักสดใส feel สาว in love เฮ้ยสีนี้น่ารักมาก เป็นชมพูที่ถูกต้อง ต่อมานะคะทุกคนเบอร์ 10 สี Keep Cool สีเนี้ยถ้าเกิดใครตามโซเชียลเราอยู่จะเห็นว่าเราทาสีนี้บ่อยมากๆ สี favorite ของเราเลยทุกคน จะเป็นความชมพูตุ่นดูแพง สวยมากแบบเป็นสีกลางๆ ไม่อ่อนไปแล้วก็ไม่เข้มไปนะคะ I love สีนี้มากจริงๆชมพูตุ่นๆ เรียบหรูดูแพงอะแก คือต่อให้แกจะแต่งหน้า clean girl soft girl แต่ทาสีนี้คือสวยเลยคือปึ้งเลย ต่อมาสีนี้จะมีความแซ่บซีดขึ้นมาอีกสักนิด จะมีความแบบชมพูอมแดงฉ่ำๆ คือเอาดีว่าตั้งแต่สวอตมา มันสวยทุกสีเลย อันนี้คือทานิดเดียวแค่กลางปากแล้วก็เมมๆได้เลย ใครไม่อยากตะโกนเกินก็ทาแค่นี้ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้จึ้งๆก็ทาเต็มๆไปได้เลยนะคะ ใครที่ชอบชมพูแดงฉ่ำๆคือมาเบอร์ 10 ได้เลย สีนี้คือถูกต้องมาก ทาแล้วแบบหน้า bright หน้าผ่องขึ้นมาเลย ต่อมาจะเริ่มเป็นเฉดแดงแซ่บๆแล้วทุกคนเริ่มที่เบอร์ 12 ชื่อสี Sugar นะเบอร์ 12วู้สีนี้จะมีความแบบแดงตุ่นๆแบบไม่ได้สดแล้วก็ไม่ได้ตุ่นเวอร์นะคะทุกคนเป็นแดงตุ่นแบบแดงไม่ตะโกนเวอร์ให้ความหวานให้รู้แบบสาวหวานซ่อนเปรี้ยวเบาทุกคนสวยมาก ไปต่อกันเลยกับเบอร์ 13 สี Bad Bunny นะคะทุกคนสีนี้คือมีความจี๊ดจ๊าดขึ้นมาละสีนี้คือเป็นแดงสดแบบจี๊ดจ๊าดตะโกนมาก สีนี้คือสาวแซ่บเลยอะคุณนะ แล้วแกดู stain ของเฉดแดงปึ้ง โทนแบบ นึกว่าสีทาบ้าน และเราก็เดินทางมาถึงสีสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนชื่อสีว่า Spicy Babe นะคะ สีนี้จะเป็นแดงที่เข้มแล้วก็ก่ำที่สุดในคอลเลกชันนี้เป็นแดงก่ำที่สวยแซ่บลืมอ่ะเป็น โอ้โหทุกคนฉันบอกเลยว่าสีนี้คือเป็นแดงก่ำที่เปรี้ยวซ่าแบบสวยมาก feel พศเก่าที่มีความหน้าผ่องแล้วปากสีก่ำๆอ่ะคือสุดสาวที่มีความมั่นใจมีเสน่ห์อะไรแบบ โอเคทุกคนก็ swatch ครบทั้ง 14 สีแล้วนะคะ มีใครชอบสีไหนเป็นพิเศษไหมก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ เรื่องเนื้อสัมผัสคือเป็นเนื้อที่เราชอบมากๆ เป็นเนื้อ tint ที่เราชอบที่สุดตั้งแต่4U2 ทำ tint มาเลยทุกครบจบมากทุกคนให้ความฉ่ำสวยสบายปาก stain แน่นติดทน และโมใหม่หมดเลยนะคะ รุ่นนี้จะแบบมีกิมมิคเป็นเลข 4 ที่เป็นโลโก้ iconic ของ 4U2 เลยทุกคนบอก คือปกติ 4U2 เขาชอบทำ tint ที่ไม่มีตรงกลางแกนึกออกปะถ้า matte ก็ matte ติดทนไปเลย ถ้าฉ่ำก็คือเป็น gloss เป็นฉ่ำที่แบบอาจจะไม่ได้ทนมาก หรือถ้ากำมะหยี่ก็จะเป็นกำมะหยี่แบบทนกลางๆ แต่รุ่นนี้คือฉ่ำที่เบาและ stain ติดทนมากๆ มอบมงให้เป็น Favorite Tint of the Year ไปเลยเนื้อทำถึงแพ็กเกจน่ารักแล้วราคาแล้วความ 4U2 ก็ราคาน่ารักเหมือนเดิม ส่วนเฉดสีก็คือรอบนี้จุกๆ 14 เฉดสีนะคะ มีตั้งแต่แบบโทนส้มชมพูแดงนูดน้ำตาลม่วงคือมีครบ แกอยากได้โทนไหนคือแกไปเลือกดูได้เลย แล้วเฉดสีเขาก็ทำมาเข้ากับผิวสาวไทยได้ดีมากๆ อ่ะเดี๋ยว test ให้ดูเลยว่า ไม่ติดนะจ๊ะ ติดนะจ๊ะแก ไม่มีแต่ความชุ่มชื้นติดออกมา ไม่หลุดนะจ๊ะเปียะลาวาของเพื่อนฉันเองทุกคนจะไม่เห็นภาพก็มาจ้ะมาเติมหวานให้ร่างกายสักนิดนึง อยากจะอวยให้ 10 ล้านรอบคืออันนี้เราแช่แข็งมานะ มันก็เลยจะเป็นหน้าตาเหมือนแบบโมจินิดนึง แต่ว่าอุ่นได้ คือตกลงฉันมารีวิวลิปป้าหรือมารีวิว คือเนื้อนุ่มหนับแล้วด้านในเขาเป็น dark choc อะทุกคนไม่ใช่ช็อกแบบนมนมนึกออกปะอยากให้ทุกคนไปอุดหนุนนางกัน ทุกคนเห็นลิปปะ ไม่ติดออกมาเลย ไม่มีติดขอบขวดนะคะ แต่คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพตามกันแล้วว่ามันทนเบอร์ไหน คือสีปากฉันยังแน่นอยู่เหมือนเดิมเลย ใครเล็ง4U2 รุ่นนี้อยู่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ทุกคนเป็นเนื้อ tint ที่เราชอบที่สุดตั้งแต่ 4U2 ทำมาจริงๆเป็นเบอร์มากรักรักเหมือนเดิมใครสนใจก็ลองไปดูที่ช่องทางของ 4U2 ได้ทุกช่องทางเลยก็โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนในการตัดสินใจเลือกซื้อลิปของ 4U2 รุ่นนี้กันได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับลิปรุ่นนี้อยากให้แนะนำสีอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย